สวัสดีครับผมสันติ โตโยต้านะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Corolla Cross นะครับวันนี้เราจะไปทดลองขับกันว่าสมรรถนะของ Corolla Cross คันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับขุมกำลัง หนึ่งจุดแปด ลิตรพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวยังไงเราไปทดลองขับ Corolla Cross คันนี้กันเลยครับไปกันเลยครับ นะครับสำหรับ Corolla Cross กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริดนะครับตัวนี้ทำงานผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าถือว่าออกตัวได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ และเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Dynamic Radar Cruise Control ของเจ้า Corolla Cross นะครับจะช่วย ลดการเหนื่อยล้าในขณะขับขี่โดยการล็อกความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามความเร็วของคันหน้าครับเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ Corolla Cross คันนี้นะครับยังมีระบบเตือนออกนอกเลนนะครับระบบจะตรวจจับเส้นจราจรทั้งสองฝั่งนะฮะถ้าหากว่าผู้ขับขี่มีการเมื่อยล้าในขณะขับขี่ขับรถคล่อมเลนหรือออกนอกเลนนะครับเจ้า Corolla Cross คันนี้ก็จะเตือนให้ รถกลับเข้ามาอยู่ในเลนอย่างปลอดภัยครับ สำหรับทัศนวิสัยของ Corolla Cross คันนี้นะครับมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเสา A เสา B ไม่บดบังทัศนวิสัยในขณะขับขี่มองเห็นได้รอบๆด้านนะครับมองมุมมองเนี่ยค่อนข้างกว้าง เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขี่และผู้ร่วมทางได้มากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของช่วงล่างและการเข้าโค้งนะครับ Corolla Cross คันนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี เลยทีเดียวนะครับเพราะว่า จากการสังเกตนะครับการโยนตัวของตัวรถแทบไม่มีเลยนะครับสำหรับใน Corolla Cross รุ่นนี้นะถือว่าการทรงตัวเนี่ยเป็นเยี่ยมเลยครับ โดยรวมๆแล้วนะครับสำหรับ Corolla Cross คันนี้ถือว่าขับค่อนข้างสบายมากนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างนิ่มนวลนะครับแรงสั่นสะเทือนถึงห้องโดยสารเนี่ยน้อยมากนะครับทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่ร่วมทางนะครับ ลดการเมื่อยล้าในขณะขับขี่หรือว่าเดินทางไกลๆได้ค่อนข้างดีเลยครับผมสำหรับ Corolla Cross คันนี้นะครับ ค่าตัวราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไงสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมโตโยต้าไทยเย็นของเราได้เลยครับ สำหรับ Corolla Cross คันนี้นะครับก็ให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในห้องโดยสารมาเนี่ยค่อนข้างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่กระจกมองหลังนะครับแบบตัดลดแสงอัตโนมัตินะฮะลดแสงสะท้อนจากรถคันหลังนะครับในยามค่ำคืนทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะ เครื่องเล่นนะครับมาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อเป็น Apple CarPlay นะครับจอค่อนข้างใหญ่ใช้งานง่ายเป็นแบบทัชสกรีนนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับมีกล้องมองภาพรอบคันเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมองเห็นสิ่งรอบข้างตัวรถได้อย่างชัดเจนนะครับแอร์เป็นแบบแยกสองโซนนะครับเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถปรับลดเพิ่มอุณหภูมิตามที่เราต้องการได้เลย พวงมาลัยก็ค่อนข้างจับกระชับมือนะครับมาพร้อมกับปุ่ม multifunction แล้วก็ปุ่มควบคุมเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Dynamic Radar Cruise Control เปิดปิด Lane Departure Alert นะครับแล้วก็ควบคุม ข้อมูลต่างๆในหน้าจอได้อย่างง่ายดายนะครับก็ถือว่า ได้อุปกรณ์มาตรฐานอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาค่อนข้างครบครันนะครับสำหรับ Corolla Cross คันนี้คุ้มค่าสำหรับการเป็นเจ้าของอย่างมากนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดลองขับ Corolla Cross วันนี้นะครับถ้าหากว่าคุณลูกค้าสนใจนะครับต้องการทดลองขับนะครับโชว์รูมของเราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นยังไงขออนุญาตเรียนเชิญที่โชว์รูมโตโยต้าไทยเย็นของเราได้เลยครับขอบคุณมากครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ผมจะไปรีวิวอะไรนั้นติดตามชมไว้เลยเลยครับ